ทองนะครับถ้าจะรอรอบมังกรทองรออีกสิบสองปีนะครับ ใครจะลุยไฟมาเลยครับ ผมจัดไปสี่รอบแล้วครับโอ้เยี่ยมมาก ครับตบมือได้นะครับตบมือได้นะครับตบมือให้กำลังใจกันได้นะครับ โอ้โหน้องๆหนูๆเป็นไงเด็กยะลาเดินกันเป็นแถวนี่ เด็ดเดียวครับตั้งใจเรียนด้วยนะลูกให้เหมือนลุยไฟเลยนะ เวลาเรียนหนังสือต้องตั้งใจด้วยนะลูก <laughs> จะได้มาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะฮะนี่ครับเงี้ยโซยมาจากกทมเลยนะครับ นี่ทีมงานศาลเจ้านาจาสาเทจื้อยะกงนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ โอ้โห อาณาสัมผัสมาแล้วนี่จากเกาะช้างนะครับอ่า ดูด้วยครับ เดี๋ยวกวาดกวาดแป๊บนึงนะฮะ ท่านใดที่จะลุยไฟไปต่อแถวได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าปีนี้ไฟนิ่งมากนะครับ